ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูช่องเลิฟลี่อ่านมังงะนะ ก็ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานะคะ หรือว่าสามารถติชมได้นะ ถ้าแอดพูด ผิดตรงไหนทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีโฆษณาขึ้นก็อย่าข้ามมานะเพื่อจะได้ข้ามมาให้แอด แอดจะได้มีกำลังใจมาอ่านให้ฟังนะคะ ก็เอ่อวันนี้ก็จะเป็นตอนที่เอ่อ ยี่สิบหกนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย ค่ะในที่สุดก็มาถึงแล้ว ไอ ฉันจำได้ว่าช่างกันอาศัยอยู่ที่นี่นี่นะ เพราะว่าดูจากแผนที่แล้วคงใช่ที่นี่แหละ อาจารย์เหรียญไม่เต็มใจจะช่วยพวกเราเลย เอ๊ะ นั่นมัน อย่างโซนนี่นะ ปรมาจารย์เหรียญเป็นคนหัวเราะจริงๆ เมื่อพูดถึงการขัดเกลาอาวุธ ไม่คิดเลยว่าเขาจะไม่เต็มใจช่วย ทำไมถึงได้เห็นคนคุ้นเคยนะ เฮ้ย ถ้าเป็นแค่อย่างโซนคนเดียวฉันก็สู้ได้อยู่แหละ แต่ว่านี่พ่อเขาอยู่ด้วยฉันสู้ไม่ได้หรอก ถ้าฉันจะไม่ผิดหรอนะ ฮ่า อาจารย์เหรียญ ทุกคน ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน อ่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะ แต่ว่า เดือนนี้ข้า ไม่มีเวลาว่างในการทำแล้ว สงสัยเจ้าคงต้องหาคนอื่นแล้วแหละ แต่ว่าน่าเสียดายจังนะครับ เอ๊ะ เจ้ามาจากตระกูลฟีนิกซ์หรือไม่ ไม่ ลูกสาวคนแรก ของตระกูลเฟิงมอบมันให้ข้า เพราะข้าช่วยเธอไว้ ทำไมอาจารย์เหรียญท่านถึงได้คุ้นเคยกับมัน อ่า นี่คือสิ่งที่ข้าทำด้วยมือของข้าเอง มอบให้แก่ ผู้วายชนนะ เจ้าต้องการให้ข้าทำอุปกรณ์ประเภทไหน ข้าต้องการให้อาจารย์เหรียญทำเข็มสองชุดครับ อ่าได้วาดมันเอาไว้แล้ว งั้นเจ้าก็นำวัสดุมา ข้าจะทำให้ ดูแล้ว การทำสิ่งนี้คงใช้เวลาครึ่งเดือน เจ้าจ่ายหกหมื่นหยวนทองก่อน แน่นอน ย่อมได้ ข้าขอบคุณท่านอาจารย์เหรียญมากๆ ได้ดีนะ ที่ข้ามาหาท่านไม่งั้นคงแย่แน่เลย เจ้ารู้หรือไม่ว่า การให้สิ่งของนี้มีความหมายว่าอย่างไง เออ จริงๆแล้วข้าก็ไม่รู้มาก่อนนะ เจ้าอย่าทำให้เธอต้องผิดหวังล่ะ อ่า จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะนี่นะ แต่ทำไงได้เธอให้มาแล้วอะ เอ๊ะ อ่ะ เด็กคนนี้ข้ากับท่านไม่รู้จักมาก่อนทำไมท่านถึงมีท่าทีแบบนี้ อ่า เจ้าแค่เหมือนศัตรูคนหนึ่งของข้าเท่านั้น เพราะเจ้าดูเหมือนกันมากเลย ดังนั้น ข้าต้องการจัดการเจ้า อ่า เจ้าต้องการอย่างนั้นสินะ เฮ้อเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย อ๊ะ ซวนเอ๋อ เจ้ากล้าดีไงมาทำลูกชายของข้า อ่ะ ไม่สิ กำลังภายในของเขาเก่งเกินไป เราไม่สามารถสู้ได้แน่นอน ได้โปรดใจเย็นด้วย เอ๊ะ นี่ใครกัน องค์ชายสั่งให้ข้ามารับ คุณซู ได้โปรดท่านละมือด้วย คุณซูได้โปรดไปข้าด้วย เออย่ำได้ ข้าทำไมพวกเราต้องกลัวเขาด้วยอะ เจ้าชายองค์ไหนใคร ใครเป็น ไอ้ลูกสาวเร็ว แกเกือบจะทำให้ฉันหายนะนะ หลังจากข้าพบพวกเขาแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนของเจ้าชายคนไหน ไม่แน่อาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ ในเมืองหลวงทั้งหมดมีเพียงเจ้าชายเท่านั้น ที่สามารถต่อสู้กับกู้เอกราชได้และสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ อาชูชิงขอให้เจ้ามางั้นเหรอ ใช่ นายท่านต้องการให้ข้ามาพบท่านเจ้าเมืองน้อยจึงให้ข้าออกมาตามหาท่าน เออ แต่ว่าตอนนี้ข้ามีงานที่ต้องทำนะ อีกอย่างข้าเพิ่งค้นพบว่าข้าสามารถบ่มเพาะพลังได้ดังนั้นข้าจึงขอตัวไปสักครู่ก่อนได้หรือไม่ และข้าจะตามไปพบเขาที่หลัง หากท่านเจ้าเมืองต้องการ ข้ามีแผนที่ชิงชวน เพื่อไปดู นี่เป็นตาอย่างเป็นทางการที่เจ้าชายสั่งให้ข้ามอบให้กับท่าน หวังว่ามันจะช่วยให้ท่านเดินทางได้สะดวก หนังสือต้นฉบับแล้วชิงชวน อาณาจักรนี้เป็นหนังสือที่ดีสุดในโลกเลยนี่นะ แต่ว่ามีอาจจะมีการบันทึกเจ้าซูก็ได้ดังนั้น จึงเป็นสถานที่ดีที่ข้าควรไปศึกษาสินะ เอาล่ะ ข้าขอบคุณชูชิงมาก ถ้าข้าทำภารกิจเสร็จแล้วข้าจะไปหาเขาแน่นอน แล้วเขาจะมาเวลาไหน ครึ่งวัน หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปีกันแน่ ท่านอาจารย์ท่านต้องการพบซูเย่ใช่หรือไม่ นางบอกให้ข้ารอนาง และข้าก็ต้องรอนาง ยังไม่มีเวลากำหนดสินะ หนังสือพวกนี้เจ้าไปซื้อใหม่เถอะ ข้าไม่อยากอ่านมันแล้ว เอ๊ะ หนังสือทั้งหมดที่นี่ สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง เจ้ารู้ไหม เอ่อ สิ่งที่ท่านชายต้องการคือ หนังสือเล่มหนึ่งที่บุคคลหนึ่งสัญญาไว้หลังจากได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นที่ตอนจบมีความสุข อ่า ดูเหมือนว่าพวกเราต้องหายได้สินะ ไปเร็ว ไปตลาดข้าเร็วเข้าเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปดูเอง ทุกคนสองคนนี้คือน่ารักมากเลยอะ <laughs> ชอบมากเลยอะ หวังว่าพวกเราจะได้พบกันนะสุยเย่ ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเจ้าชายจะให้สิ่งนี้กับเจ้า ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริงสินะเนี่ย เออ มันดีสำหรับอะไร ซูเย่ นี่คือสิ่งสำคัญที่เจ้าต้องติดเอาไว้ เพื่อใช้กับการเดินทางของเจ้านะ อ่า เข้าใจแล้ว เอ๊ะ มีคนต่อสู้อยู่นั่นด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยจะ จะมาทางข้าทำไมเนี่ย อ๋อ มาก็สวยเลยข้าเนี่ย อ่ะ อ่ะอ่ะ เออ เออเจ้า เจ้าโอเคไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า เจ้าอย่าเป็นลมสิเออข้าทำตัวไม่ถูกนะเนี่ย อ่า เจ้าสามารถซึมซับพลังข้าก็ได้ข้าไม่ว่าเจ้า ขอขอบคุณท่านมาก นายน้อย ข้ายินดีที่จะ เป็นทาสของท่าน เจ้าไปได้พลังนี้มาจากไหนกันแน่ แน่นอน ข้าเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจ และข้ามีที่อยู่ได้ไม่นาน ข้าหวังว่าจะมีคนมาช่วยข้า ก่อนที่ข้าจะตาย อะ เดี๋ยวก่อนนะ ครึ่งคนครึ่งปีศาจ จิ้งจอกดำเก้าหางเหรอเนี่ย เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมว่าเธอเป็นเจ้าหญิงปีศาจที่อาศัยอยู่ในโลกหลินม่อ ข้าคิดว่าเจ้าถูกจัดไปแล้ว ทำไมเจ้าถึงได้ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ เทียนซี อะไรกัน เจ้าหาผู้ชายมาปกป้องเจ้าเหรอเนี่ย แน่นอน เจ้าจงใจทำร้ายข้า เจ้ามาทำร้ายข้าทำไม ทำไมล่ะป้าซือ ข้า เผ่าพันธุ์ปีศาจอย่างเจ้า ไม่สมควรมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำ เจ้าคิดว่าเจ้ายังมีหน้าที่จะอยู่อีกไหม ปีศาจของเจ้าต้องโดนสาปแช่ง อ่ะ เจ้าบอกเองสินะ ว่าข้าเป็นผู้ชายที่เธอพบ งั้นข้า คงทนดูไม่ได้ที่เจ้าจะทำร้ายนาง นี่เจ้า เจ้า เจ้ามันแค่ขยะจากชนชั้นสีดำ จะกล้าอดดีได้ยังไง วันนี้ถึงเวลาที่เจ้าต้องตายแล้ว ฮ่าย ข้าขี้เกียจจะต่อสู้กับเจ้านะ เอ๊ะ เขา อ่า ดูเหมือนว่าข้าต้องหาวิธีในการบ่มเพาะพลังข้าซะแล้ว เจ้า ช่วยข้าอีกแล้ว ไม่ไม่แค่เจ้าพับนิ้วเจ้าลงหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นข้าช่วยเหลือเจ้าแค่หนึ่งครั้งเอง นี่คือที่พักที่ ราชวิทยาลัยกำหนดให้ข้า เจ้าสามารถอยู่ที่นี่ได้ มันค่อนข้างปลอดภัย เจ้าพักผ่อนที่นี่ได้ก่อนนะ อ่ะ ทำไมเจ้าถึงได้มีห้องส่วนตัวได้อะ อ่ะข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าจะเป็นชูชิง ที่ช่วยข้าอีกครั้งนะเนี่ย เออ ในระยะเวลานี้เจ้าสามารถอาศัยอยู่ที่ได้ แต่ว่าข้าอาจจะไม่กลับมาที่นี่บ่อยนักนะ เอ๊ะ เออ เออดูเหมือนว่าข้าคงจะเปิดประตูผิด นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าอยู่มานาน แต่เห็นเจ้านายถูกมือเลยนะเนี่ย ชูชิง ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เจ้าไม่สบายตรงไหน ผู้มีพระคุณ ข้าแค่อยากมาหาท่าน ทำไม ท่านไม่มาหาข้ามั่งเลย เออ ข้าเพิ่งเป็นนักเรียนเข้ามาใหม่ ข้าก็เลยยุ่งนะ เอ๊ะทำไมประโยคนี้ฟังดูกวนตีนจัง ข้าคิดถึงผู้มีพระคุณมาก จึงมาหาท่านนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เจ้าอย่าเข้ามาใกล้ข้าสิ มีใครอยู่ในนั้นเหรอ เออ ไม่เชิงนะ เออ แต่ว่าหลินเม่อยู่ ในนิยาย นางตายก่อน ดังนั้นข้าจะให้เขาเจอกับนางไม่ได้เด็ดขาด มันเหมือนกับว่าถ้าเขาปล่อย ถ้าข้าปล่อยเขาได้เจอนางก็ ครั้งบางทีเขาอาจจะกำจัดนางก็ได้ ทำไมข้าถึงเข้าไปไม่ได้ ถ้าผู้มีคนมีเรื่อง ทุกข์ใจ ท่านก็สามารถบอกข้าได้นะ เพราะว่า ท่านผู้มีคุณท่านเป็นของข้าแล้ว เอ่อ เอ่อ นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ ผู้มีคุณท่าน เป็นเพราะนางใช่หรือไม่ ท่านจึงมาหาข้าช้า เออไม่ไม่คือนางบาดเจ็บสาหัสข้าจะปล่อยให้นางอยู่คนเดียวไม่ได้ เนื่องจากนางได้รับบาดเจ็บสาหัสทำไมท่าน ถึงไม่ฝังนางล่ะ นี่เจ้า เจ้าพูดอะไร เจ้าไปก่อนเลย เจ้าอย่ารบกวนเธอนะ ไม่เป็นไร เจ้าพักผ่อนตามสบายก่อน เจ้าเป็นบ้าอะไรเนี่ย <coughs> เออเจ้าเป็นไรไหม ไม่สบายตรงไหน เจ้ากินยาแล้วยัง ข้า เฝ้ารอผู้มีคุณมาเนิ่นนาน แต่ทันทีข้ามา ผู้มีคุณกลับมีท่าทีที่เมินเฉยต่อข้า ผู้มีพระคุณท่าน ไม่คิดถึงข้าบ้างหรอ หรือว่าท่านไม่สนใจข้าเลย เออเออเดี๋ยวก่อน ข้า ข้าจะอธิบายเจ้าแน่นอน ท่านต้องการอธิบายอย่างไง เอ๊ะ นี่อย่าบอกนะ เป็นฉากสารภาพรักนะ แต่ว่าชูชิงมีฮาเร็มมากมายในหนังสือ แต่ตอนนี้เขากลับไปกับฉันแบบนี้ และมันจะเป็นไปได้ไงกันเนี่ย ข้าไม่ต้องการเป็นหนึ่งในสนุกของเขา เออ ท่านได้โปรดเคารพตัวเองด้วย นี่คือสุดยามิรั่ว มันคือสิ่งที่เจ้าต้องการข้าหาให้เจ้าได้แล้วนะ เมื่อเจ้าได้รับสิ่งนี้แล้ว เจ้าสามารถทำยาให้ตัวเองได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีข้า ผู้มีพระคุณท่านหมายถึงอะไร ท่านอยากเลิกกับข้าใช่ไหม เออ นี่เจ้า ผู้มีพระคุณ ข้าต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ผู้มีพระคุณเป็นของข้า และข้าไม่อยากหลีกหนีจากท่าน วันนั้นในถ้ำข้าและเจ้ามีความสัมพันธ์กัน ไหนว่าเจ้าจะไม่ว่าข้าไง เออจบแล้วจบแล้วผู้ชายคนนี้เลยนะคะ เอ้ยข้าจะหลงเสน่ห์เขาอีกแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้สุยะ เจ้าต้องสติเอาไว้ ข้าจะไม่ไปไหน และจะมีแค่ผู้มีคุณเท่านั้น ก็เป็นไงคะทุกคนจบไปแล้วเป็นไงน่ารักไหม คือแบบพระเอกคือรู้นางเอกหนักมากแบบแหมนางเอกคะคือต้องยอมแล้วนะ คือแบบพระเอกเนี่ยใช้ลูกอ้อนคือแบบไม่อยากเรียกว่าอยู่คนอื่นแล้วอะไรเป็นคือพออยู่กับนางเอกแล้วคือเป็นหมาน้อยเลยคือน่ารักมากเลยทุกคน นี่คือแอดภาคไปคือนี่ก็แบบคือเขินไปนะ โอเคทุกคนเจอกันตอนหน้านะคะขอบคุณค่ะ